ไปที่ อี ที Easy หนึ่งหกแปด Stamp กดหนึ่งครั้งเราจะเลือกบอร์ดเราตัวนี้เกิดเราไปซื้อรุ่นรุ่นรุ่นใหม่มาหรือว่ารุ่นอื่นที่ไม่มีเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นี่ของทาง อี ที ที เขาทำขายครับ Easy แปดแปด Easy หนึ่งหกแปด Base บอร์ดมันจะใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าประมาณ เกือบ เจ็ดแปด เท่าของบอร์ดตัวนี้ สามสองแปด ตัวนี้เขียนโปรแกรมได้เยอะกว่าเขียนได้เป็นพันบรรทัด แล้วก็ของเรานี่ก็คือ อี ที Easy หนึ่งหกแปด Stamp หรือ Stamp ก็ได้นะครับ คลิกเสร็จเราได้บอร์ดแล้วไปที่ tool อีกรอบนะครับ ไปที่ tool อีกรอบไปที่ Serial Port จะเห็น COM port ที่เราลง driver ครั้งครั้งนั้นนะครับ อ่าไปเลือก COM port ที่เราลง driver ที่เราเปิดดูใน Device Manager นะครับมันจะขึ้น COM port ให้เราเลือก เราก็กดเลยครับบางคนโน้ตบุ๊กบางคนมี COM port หลายตัวแสดงว่าเขาเคยลงพวกอุปกรณ์อื่นที่ใช้ผ่านตัวนี้เหมือนกัน ให้เราลองไปเปิดดูว่าไอ้ตัวที่เราใช้ตัวตัวตัวบอร์ดเราเนี่ยมันมันพอร์ตไหน ก็คลิกไป COM port เจ็ดถ้าไม่ตรงก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับถ้ามันมีเยอะเราเลือกไปสัก COM หนึ่งถ้ามัน burn ไม่เข้าก็แสดงว่ามันเลือกผิดบอร์ดแล้วมันอาจจะไป burn ใส่เมาส์เราก็ได้ ก็ไม่เป็นไรมันก็แจ้งว่าไม่เจออุปกรณ์เราก็เปลี่ยนพอร์ตใหม่แค่นั้นเองครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนได้สองอย่างแล้วนะครับเปลี่ยนที่บอร์ด แล้วก็เปลี่ยน COM port เจ็ดเห็นไหมครับเมื่อเราเมื่อเราขีดถูกแล้วเอ่อเมื่อเราติ๊กมันแล้วมันจะเริ่มขีดถูกขึ้นมานะครับ ถ้าบอร์ดมันรวนหรือมันเสียมันพังเราเปลี่ยน ไอ ซี ใหม่เราจะต้องมามาที่ตรงนี้แต่ว่าผมจะไม่พูดถึงนะครับมันต้องใช้เครื่อง burn เฉพาะของมัน หลังจากที่เราได้แล้วบอร์ดเราตอนนี้เราก็พร้อมที่จะทำงานแล้วครับเครื่องนี้ นะครับ แทนที่เราจะใช้เมนูข้างบนที่ toolbar บ่อยๆมันก็มี toolbar ที่เป็นไอคอน toolbar ตัวนี้ที่ใช้งานง่ายที่สุด นะครับ เวลาเราเขียนโปรแกรม นะครับ เวลาเราเขียนโปรแกรมแล้วก็ไปที่ Blink คอมเมนต์ ไม่มีผลต่อการรันของโปรแกรม เป็นส่วนอธิบายโปรแกรมว่าโปรแกรมนี้เขียนยังไง Blink Turn on แอล อี ดี ก็คือเปิด เปิด Turn on คือการเปิด แอล อี ดี หนึ่ง วินาที and then turn off แอล อี ดี อีกหนึ่งวินาที โปรแกรมนี้จะติดดับติดดับ แอล อี ดี ที่อยู่บน บนบอร์ดของเราเล็กๆสีเขียวที่อยู่ฝั่งนี้ ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้คือคอมเมนต์ไม่มีผลต่อการเขียน สิบห้า มาอยู่ตรงนี้ไม่ถูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขาที่ สิบสี่ อยู่ตรงนี้ ไอ ซี นี้มี ยี่สิบแปด ขาฝั่งละ สิบสี่ แล้วเราข้ามมาฝั่งนี้เป็นขาที่ สิบห้า ขาที่ สิบห้า ก็เป็นพอร์ตที่เราเอาไปใช้งานได้ เป็นดิจิตอลขาที่ สิบสาม ขาต่อมาเป็นแรงดันอ้างอิงจากภายนอกซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับ มีตัวนี้เราไม่ได้ใช้ มีขา วี ซี ซี เขาเรียกว่า voltage source นี่คือขาที่แบตเตอรี่มันวิ่งเข้า ห้า โวลต์จากไอ้ตัว ไอ ซี ร้อนๆที่อยู่ด้านข้างตัวสีดำนะครับ สังเกตดูบนบอร์ดนี้จะมี ไอ ซี ตัวหนึ่งที่มีอุณหภูมิที่สูงที่สุดคือ ไอ ซี สีดำที่อยู่ตรงนี้ เป็น ไอ ซี regulator มันจะปรับแรงดันแบตเตอรี่ตั้งแต่ สามสิบห้า โวลต์ลงมาบีบลงเหลือแค่ ห้า โวลต์ ตัวมันเลยมีความร้อนพอสมควร เขาเรียกว่าเป็นตัวปรับแรงดันจากแบตเตอรี่หรือแหล่งจ่ายอื่นๆ อาจจะเป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ สิบแปด โวลต์ หรือจะเป็นแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ตาม ผ่านตัวนี้ปุ๊บมันจะบีบลงเหลือแค่ ห้า โวลต์ เพราะฉะนั้นตัวมันเป็นตัวที่จำกัดแรงดันมันเลยร้อนกว่าปกติ แต่ไม่เป็นไร แต่ถ้าร้อนจนจับไม่ได้ ก็เตรียมตัวก็คือมันจะพัง แต่ถ้ามันยังจับได้อยู่แต่ร้อนๆ ไม่เป็นไร ถ้าอุ่นนี่โอเค แต่ถ้า
เลื่อนลง เลื่อนเข็ม ทำไมเป็นอุจจาระในได้ เอาเสียงคือว่าอื่น
คือเดี๋ยวนั้นมันลงมา
เดี๋ยวไปเอาเอาไปปั๊บใส่ก้อนเดี๋ยวรออยู่
ลาไปเอามาเขาจะลองเอาไปวางดู
นี่เอง ปรับมุมหัน สวิตช์มีสวิตช์อ่า อืม ถอยมานิดหนึ่งแล้วดึงขึ้นสวิตช์สวิตช์ เอาลองดูใหม่เปิดใหม่ดู ไม่หมุนเลย
ก็ เรียนท่าน หัวหน้าสำนักงานคณบดีท่านหัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ คณาจารย์ราชมงคลทุกท่าน แล้วก็คณาจารย์จากโรงเรียนต่างๆที่ ให้เกียรตินะครับเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็ฝึกอบรม การแข่งขัน ROBO สองพันสิบสอง นะครับก็ก็ยินดีมาก ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิเขต SURIN โดยเฉพาะท่านรองอธิการบดี ท่านธนพัฒน์โสภาคนะครับพอดีท่านหมดวาระ ก็ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์กิติมุรานินท่านก็ยังให้เกียรติในการที่สนับสนุนต่อนะครับ เพราะนั้นครั้งแรกนี้ก็คงจะมีอะไรที่ ติดขัดบ้างเป็นธรรมดานะครับ ก็เราจะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ ให้นักศึกษานักเรียนได้มีประสิทธิภาพได้มีความรู้ความสามารถในการใช้ให้เกิดประโยชน์จุดเริ่มต้นส่วนใครที่ส่วนใหญ่อยู่มไหนลูกมห้ามหกปีหน้าก็มาอีกหรือ สอนกลับไปอย่าลืมสอนเทคนิครุ่นน้องโดยเฉพาะพวกเราที่มีองค์ความรู้แล้วถ้าเราถ่ายทอดได้มันจะเป็นบุญ เป็นอานิสงส์ให้เราได้ผลบุญในชาติหน้านะครับ ก็สิ่งที่เราถ่ายทอดไปเนี่ยเราลงทุนทั้งหมดประมาณ สองแสน กว่าบาทที่เรานะครับรวมถึงผู้ ดำเนินการทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดให้ได้ดังหวัง และเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับขอปิดการอบรม ROBO สองพันสิบสอง ณ บัดนี้ครับ